คนไข้ป่วยเป็นโรคมะเร็งที่ปอด แล้วก็เป็นมะเร็งที่ท่อปัสสาวะ คุณแม่ต้องรับการผ่าตัด ตอนแรกแกก็ไม่ยอมทำนะ ฟังแล้วน่ากลัว ก็ไปคุยกับหมอบอกหมอคุณแม่ไม่ยอมทำนะคะ คุณหมอก็ก็มาช่วยพูด อาจารย์ก็ตัดสินใจว่าต้องผ่าตัดอย่างเร็ว เพราะเป็นเนื้องอกที่ประมาณสองเซน น้องก็เลยตัดสินใจจะรับการผ่าตัดแบบส่องกล้องที่แบบไม่ให้มีผลกระทบมาก เพราะการผ่าตัดส่องกล้องของอาจารย์เนี่ย อาจารย์บอกว่าถ้าเราใช้วิธีนี้คนไข้จะหายเร็วและปลอดภัย ก็เลยเชื่อมั่นอาจารย์ พอผ่าตัดเสร็จก็ให้ไปอยู่ห้อง ไอ ซี ยู ดูอาการแป๊บหนึ่งพอดีขึ้นก็กลับมาอยู่ห้องธรรมดา ให้พักสามวันก็กลับบ้านได้เลย แล้วก็มีการสอนให้ทำเบาเพื่อให้ปอดขยาย นักกายภาพนะฮะมาช่วยสอน ก็อยากฝากผู้ป่วยนะคะ ที่มีอาการไอหรือไอเป็นเลือดอะไรแบบเนี้ย ก็ควรจะรีบมาปรึกษาหมอ แล้วให้หมอปอดดูแล ถ้าไม่ดีก็จะได้รีบการรักษา ถ้าเจอเนื้อร้ายก็ควรจะรีบผ่าตัด เพราะถ้าเราผ่าเร็วโอกาสเราก็หายขาด แล้วก็ก็ใช้ชีวิตธรรมดา เพราะทุกวันนี้อาม่าก็ใช้ชีวิตแบบ สบายๆอะค่ะ
ตรงเลยว่าปัจจุบันเนี่ยการรักษาโดยการผ่าตัดส่องกล้องมะเร็งปอดเนี่ยค่อนข้างเข้ามามีบทบาทมากในปัจจุบันนะฮะเกิดเลยว่าปัจจุบันเนี่ยอายุขัยเฉลี่ยในคนไข้ทั่วไปที่เจอมะเร็งปอดนะครับอายุขัยเฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไป เป็นกลุ่มผู้ป่วยที่ค่อนข้างสูงอายุเลยทีเดียว การผ่าตัดส่องกล้องเข้ามามีบทบาทนะครับเพื่อลดภาวะแทรกซ้อนลดโอกาสการเสียชีวิตนะครับและลดระยะเวลาการนอนโรงพยาบาลทำผู้ป่วยสามารถฟื้นตัวได้ไวและสามารถกลับบ้านได้เร็วขึ้น อย่างเช่นยกตัวอย่างคนไข้คุณกิมจูนะครับถึงแม้ว่าจะอายุจะ แปดสิบ กว่าปีขึ้นไปนะครับการผ่าตัดก็ผ่านไปได้ด้วยดี เพียงใช้ระยะเวลาไม่นานผู้ป่วยก็สามารถกลับบ้านได้แล้วครับ